สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงแว่นยังไงให้ไม่บั๊ก Texture นะครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับ ผมก็อันดับแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็จะเป็นตัว OpenIV ครับ แล้วก็เป็นตัว mpClothes นะครับ เป็นตัวเพิ่ม Slot เสื้อผ้านะครับ ก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับในการเพิ่ม Slot ของแว่นนะครับ ก็พอโหลดตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ลงให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะทิ้งวิธีการโหลดแล้วก็ลงไว้ใน description นะครับ ก็อันดับแรกพอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปที่อัปเดต แล้วก็ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วก็เข้าไปที่ตัวไฟล์เพิ่มสล็อตนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เข้าไปที่ ดี แอล ซี นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ หกสิบสี่ Model แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ที่มีปัญหากันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงแว่นตัวนี้นะครับ การลงแว่นตัวนี้แล้วก็ไปลงของผู้หญิง แล้วคือตัวแว่นตัวนี้นะครับ มันบั๊ก Texture ก็คือว่ามันจะเป็นสีดำ แต่ของผู้ชายจะไม่มีปัญหา ก็เราก็จะยกตัวอย่างผู้หญิงแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่ปุ๊บ อันดับแรกที่เราลงตัวเพิ่มสล็อตนะครับ ตัวเพิ่มไฟล์สล็อตมันจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ เป็นไฟล์ เป็นไฟล์ตัวนี้ตัวเดียว เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็มันจะไม่มีตัวนี้นะ มันจะไม่มีโฟลเดอร์ตัวนี้ ตัวนี้เราเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ ก็คือจำชื่อไว้ได้ดีนะครับ ตัวนี้มันจะมีไว้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ตั้งแต่เราลง mod ตัว mpClothes นะครับ ก็ให้เรากดสร้างนะครับ กด create create เอ่อ create folder แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ที่ผมจะให้ไว้ใน description นะครับ ก็จะเป็นชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นคือว่าหลักการของมันคือหลักการมันต้องแยกกันลงนะครับ ก็คือว่าตัวบนเนี่ยจะเป็นของเสื้อผ้า ตัวนี้ตัว closet ตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของเสื้อผ้า แล้วตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นของแว่นนะครับ เอ่อ อันดับแรกคือมันพอเราลงปุ๊บมันจะมีแค่ตัวของเสื้อผ้าอย่างเดียว จะไม่มีของตัวแว่น ให้เรากดเข้าถึงตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็กด new folder ครับ กด new folder แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ที่ผมจะให้ไปใน description นะครับ ก็จะเป็นชื่อไฟล์ตัวนี้ครับผม ก็ชื่อมันจะต่างกันด้านบนนะ มันจะมีตัว p ด้วยตรงนี้นะครับ ตรง underscore ตัวนี้เอ่อถ้าเรากดโอเคครับ พอกดโอเคปุ๊บ แล้วเราเข้าไปที่ไฟล์ตัวที่เราเพิ่ง create มา แต่ผม create ไปแล้ว ผมจะไม่ create ใหม่นะ ก็เข้าไปปุ๊บ ก็มันจะมีตัว คือ คือถ้าเราเพิ่ง create มาเนี่ยครับ คือมันจะไม่มีอะไรเลยนะ ข้างใน ข้างในคือมันจะว่างเปล่า มันเหมือนเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆเลยนะครับ ก็ให้เรา ให้เราเอาไฟล์แว่นเนี่ย ไฟล์แว่นพวกเนี่ย ไฟล์แว่นอย่างเงี้ยนะครับ ให้เอามาลงครับ จะไฟล์แว่นจะเป็นชื่อไฟล์อะไรก็ตามครับผมก็ให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นตัวนี้ครับ p underscore e y e s underscore ศูนย์ศูนย์ ตามด้วยเลขรหัสของของแว่นนะครับ คือตัวนี้ของผมจะเป็น อันนี้รหัส ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะ ก็ด้านในแว่นจะเป็นแว่นตัวนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นแว่นตัวนี้ ก็แล้วก็ลงพวก texture อะไรไปให้หมดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นตามตามเอาง่ายตามนี้เลยนะครับ ผมก็ดูชื่อไฟล์ตามผมได้เลย ให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์ไปตามนี้นะครับ ถ้าเป็นแว่นให้เปลี่ยนเป็น eye ครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบว่าพวกหมวก พวกอะไรก็ตามมาให้เปลี่ยนเป็น head อย่างอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นที่คาดผมนะครับ นี่เป็นหูกระต่าย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหมวกนะครับ จะอยู่ในโซนหมวก แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแว่นครับ ก็คือจะเป็นรหัสเป็น I นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแว่นต่างๆ แค่นี้ครับ ก็วิธีการลงแว่นยังไงให้ไม่บั๊ก Texture นะครับผมก็ สามารถเอาไปทำตามกันได้ครับ ก็ไม่เข้าใจไงก็ slow slow คลิปนะครับผม ผมก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ก็ของผู้ชายก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะเอาของตัวผู้ชายให้ดู เดี๋ยวนะ mp clothes ของผู้ชายเป็น male นะครับ ก็นี่ครับก็จะสร้างอีกตัวมาเหมือนกัน ผมจะทิ้งชื่อของฝั่งผู้ชายไว้ให้เหมือนกันนะครับผมก็ เอ่ออยากให้สอนอะไรอีกก็บอกได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ถ้า รู้ก็จะพยายามมาสอนนะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมมากครับ